ไม่คิดเลยว่าจะมาเกิดเหตุไม่คาดคิดแบบนี้ กว่าจะมีทุกอย่างในวันนี้เธอก็ผ่านมาหลากหลายบทบาท รวมถึงเป็นเจ้าของคฤหาสน์หรูหราที่เพิ่งจะสร้างเสร็จได้ไม่นานมานี้เป็นคฤหาสน์สไตล์นีโอคลาสสิกที่ภายในตกแต่งอลังการไม่ต่างจากพระราชวัง แต่ชาวเน็ตกลับบอกว่ามองเผินๆแอบคล้ายโลงเหมือนกันนะ ชีวิตของใหม่จัดว่าสมบูรณ์แบบมีสามีที่ดีอย่างคุณเจอรี่ที่สู้มาด้วยกัน และยังมีลูกสาวที่น่ารักมากๆอีกด้วย
ຂ້າພະເຈົ້າຊື່ນາງໄມ້ຄຳ ເປັນເจ้าของแบรนด์ดีเบอร์ครีมส้มงาม
เธอมักจะลงคลิปชีวิต luxury ให้ FC ได้ชมกัน อย่างวันแห่งความรักที่ผ่านมาสามีก็เซอร์ไพรส์ด้วยดอกไม้ช่อโต และต้นเดือนที่ผ่านมาก็เพิ่งจะครบรอบที่ใช้ชีวิตคู่กับสามีมา 7 ปีหมาดๆ เธอสดใสล่าเริงเป็นที่รักของคนรอบข้าง
เอิ้นสั่งฟ้าบอกว่าคิดฮอด
แถมคนสนิทของใหม่ก็ยังเล่าด้วยว่าเธอเป็นคนที่น่ารักใจบุญ มีแผนว่ากำลังจะไปบริจาคที่ดินถวายวัดเป็นกุศลให้กับตนเอง เรียกได้ว่าชีวิตของเธอในตอนนี้มีพร้อมทุกอย่าง ทั้งครอบครัวที่อบอุ่นกิจการที่รุ่งโรจน์แต่กลับเกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้น พอล่าสุดสื่อลาวได้เผยแพร่เหตุการณ์ที่ไม่มีใครอยากให้เกิด นั่นคือเหตุเพลิงไหม้คฤหาสน์ในหมู่บ้านไซธานี นครหลวงเวียงจันทน์ประเทศลาว ก่อนจะพบว่าเจ้าของบ้านสาวได้จากไปแล้ว ทั้งที่ก่อนหน้านี้เธอยังยิ้มแย้มใช้ชีวิตอย่างมีความสุขอยู่เลย
แต่ว่าบางคำลามันก็เดินทางมาทั้งที่ไม่ได้เตรียมหัวใจ
ทำเอาแฟนคลับพากันเข้ามาแสดงความอาลัยอย่างล้นหลาม โดยหลายคนก็ถามว่าทำไมเธอถึงไม่รีบหนีออกมา ด้านเพื่อนสนิทอย่างเมย่ารวิศลาที่ได้โทรไปสอบถามกับน้องสาวของเจ้าตัวก็บอกว่าสามีพยายามช่วยเธอเต็มที่แล้ว แต่ทุกอย่างมันเกิดขึ้นรวดเร็วมาก
สิ่งที่ไม่อยากจะให้ทุกคนพูดถึงเขาในทางที่เสียหายว่าเขาห่วงของไม่ห่วงชีวิต มันเป็นเหตุการณ์ที่สุดวิสัยที่ไม่อยากให้มีใครเกิดขึ้น
ที่ผ่านมาใหม่กับเจอรี่เป็นคู่ที่รักและ support กันในทุก
นี่สลิปงานไทยนานี้10โตให้99,000กีบไผเคยเห็นในตอกตอกหลายแล้วแม่นบอ
และ support กันในทุกเรื่อง ขณะที่น้องสาวของคุณใหม่ก็ได้ออกมาโพสต์ตัดพ้อว่าปาฏิหาริย์ไม่มีจริง ชีวิตของพี่กำลังอยู่ในจุดที่ดีที่สุดสำเร็จทุกอย่าง จากคนที่เคยล้มละลายต้องสู้มากๆกว่าจะมาถึงวันนี้แต่แล้วทำไมพอทุกอย่างกำลังราบรื่นโชคชะตาก็พัดพาพี่สาวเธอจากไป อีกทั้งก็ยังชี้แจงประเด็นที่คนเข้าใจผิดกันด้วย ว่าพี่สาวของเธอไม่ได้ออกมาแล้ววกกลับไปเอาของ เพราะความจริงแล้วพี่ของเธอไม่มีโอกาสแม้แต่จะได้ออกมาเลยด้วยซ้ำ และน้องสาวก็ยังทิ้งท้ายด้วยว่าไม่ต้องห่วงเบลล่าลูกสาวพี่นะ ต่อไปนี้น้องจะดูแลหลานให้ดีที่สุดเอง
คิดฮอดหลายเด้ แพง คึดฮอดแฮงคึด
ฟังแล้วชาวเน็ตก็พากันเอ็นดูชีวิตของเธอ แทนที่จะได้ดื่มด่ำกับความสำเร็จให้นานกว่านี้ ต้องมาจากไปในวัยเพียง 31 ปีเท่านั้น ยังไงก็ต้องขอแสดงความอาลัยต่อครอบครัวของคุณใหม่ด้วย ขอให้เธอไปเป็นนางฟ้าอยู่บนสวรรค์นะคะ
ยังอยู่ในหัวใจ เก็บไว้ทุกภาพจำ